นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโตัส สัพพะคาวะโตอะระณะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมาสัมพุทโววิชาจารณะสมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมมาสาราธิสทธาเทวมนุสานังพุทโภคะวาติสวาคาโตภะคะวตา ทามโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตาโพวินอยูหิติสุปาติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆอุชุปาติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆญายะปาติป ัณโนภาควโตสาวกสังโคสามีจิปติปันโนภาควโตสาวกสังโคยาทีทางจัตตาริปุริสายุคานิณาถุริสปุคลาเอสาภาควโตสาวกสังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักกิเนย โยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสัตติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตาสาวุทันตังคลีเมฆลังอุทิตาโคราเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตาวามูนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยมังคลานิมาราติเรกามพิยุจิตาสาภาร ติงโครัมปานาละวกามะคามาธาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชะยมังคลานินาลาขิริงขชวรังอาติมาตตะภูตังทาวาขิจากามาสานีวาสุทาโร นันตังเมตตมุ้เสกวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตดุเตชะยามังคาลานิอุคิตาคาดขมาติธาทัสสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปัทถ์คุลิมาลวันตังอิทีพิสังคาตมาโนชิตาวามุน นิโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคาลานิกาตวานกาธทมุทารังอิวาคาพินียาจินจายาทุทวัจานังชนะกายามาเชสันเตนโสมาวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชสาภวตุเตชยามังค านิสังวิหายามติสาจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามะนังอาิอันทาพูตังปัญญาปัทีปาชาลิโตชิตาวามุนินโทตันเตชะสาวะตุเตชะยามังคาลานินันโทปานันทาผูจะคังบิพูทางมณิ ถิงปุเตนะเทระผู้ชะเคนธมาปายันโตอิทุปะเทสวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวัตุเตชยมังคาลานิทุคานาทิทิผู้ชะเคนสุทัตถหัตถังปรามังวิสุทธิชุติมิทิภากาพิธานังยาน นาคเทนวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตดุเตชยมังคลานีเอตาปิพุทธชยมังคลลาตถาคาโยวาจโนทินาิเนสรเตมาตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอาิกา เมยยานโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสาพปานินางปุเรตวาปารมีสาพาปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคะลังชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวาท โนเอวังตะวังวิชายโยโหหิชัยาตสุชยมังคะเลนะปาราชิตาปัลังเกสีเสปทวิโปคะเรนะพิเศเกสาพุทธานังอาคาปโตปโมนทัติสุนาคาตังสุมังคาลังสุปปาาตังสุหุทีตัง สุขโนสุโมหุโตจะสุยทังปรามะจาริสุปาทากีนังกายกรรมมังวาจากรรมมังปาทากีนังปาทากีนังมโนกรรมมังปาณิทีเตปาทากีนาปาทากีนานิกตวานลพันตาเท ठा कि เชยาสนาคตาพุทธาชตวามารังสวานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังการาทโยพุทธาอาตวีสตินายกาสาะเพปติทิตามัยหังมัทเกเตมุนิสราสี เสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจะเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสาภคุนาการโหทเยเมอน u ุ r o โ t สารีปุโตจะทาคีเนโกธันโยปิทิพาคัสมิงโมคนลานโนจะวามะเก ทากิเนสาวะเนไมหังอาสุงอานันทาราหุโลกาศสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปิติภาคาสมิงสุริโยวะปะภังการนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมารกาศสโป เทโรมาเหสีจิตตวัตโกโซัมหังวัฒนนิจจังปติทาสิคุณาการโรปุโนังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณลาเตติรกามมะเมเสสาสีติมหาเทราวิชิตา ชินาสาวกาเนเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตารตานังปุระโตนาสิทากิเนเมตาสุตตักังทชคังปัจชโตนาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมร ปริตันจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสาตตาปาการลังกตาวาตาปิตาธิส ah ัญชาตาพาหิราชตุปาทวานาเสสาวินยังยันตุอนา ตัชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเรชินาปัญจชรมาชัมหิวิหารัตั้งมหิตาเลสะทธาปารเตุมังสาเพเตมหาปุริสาสะพาอิเจวามันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปา ทโวธรรมานุภาเวนชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนชิตันตรยโยสรรมานุภาวปาลิโตจารามิชินาปัญชเรติ นาโมเมพุทธเตชะสารตนตาาธรรมิกาเตชะปัสสีทิปัสสิเทวานารายะปรเมสุราสีทิพรหมาจะอินท่าจะจตุโลกาคัมพีรคากาสมุทาผู้ตุงข้างข้าจะสร้ภปัจสะ ทิภาวันตุเตชัยาชัยทอรณีทอรณีอุทาทิอุทาทินาทีนาทีชัยยชัยาคาโคนลาตนลานิไยนิไรไสเซนเมรุราชพนนรชีชัยาชัยคัมพีรโสมพีนาเคนธนาคีปีศาสจะพูด ตกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรขีชัยชัยสิงขีสุธาธานมุคาชาชัยชัยวรุณนมุคาสัตราชัยชัยจัมปาทินาคากลาคันทกชัยชัยคัจฉคณณตุรงสุกรภูชงศีหาพียคาทีปาชัยยชัย อรุณมุคยาตราจิตาจิตาเสนารีปุนาสุทินนรดีชัยยาชัยยาสุขาสุขาชีวีชัยยาชัยยาทอรณีตาเลสัทาสุชัยยาชัยยาชัยยาทอรณีสันตินสัทาชัยยาชัยยามังกราตรัญญาภาวะเคชัยยาชัยยาวร นญาเขชยาชยรรกคาเสสุรภูชาเตชาชยชยพรหมเมนทาคนาชยาชยราชาธิราชศาสชยชยชยปถทวิงสัพพังชยาชยาอรหันตาปาเจกขพุทธสาวังชยาชยมเหสุโรฮาโรฮรินเทวาชยชยา ยพรหมมาสุรโคชัยาชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจจเวนะเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจ้าอาคิวาโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตาราโกอัทารสมหาเทวาสิติตาปัสสัตตโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยารามโมภววนตุเตชยธรรมโมจะสังโคจะทาสปาโลจะชยากลางเอเตนะชยยเตเชนะชยโสทีภววนตุเตเอเตนพุทธเตเชนะโหตุเตชยามังคลังชยยปีพุทธ สิสริมาโตอยังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพที่มันเดปโมทิตาชัยตาธาพรหมมาคนามาหิสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตไอยังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพ โอทิมันเทปามโทิตาชัยยตาธาอินทคนามมเฮสินโัชโยปีพุทธศสิริมโตอายังมารัสัจปาปิมาโตปาราชโยโอโคสยามโพทิมันเทปามโทิตาชัยยตาธาเทวาคามมเฮสินชัยโยปี พุทธัสสิริมาโตวะยังมารสะจปาปิมาโตะปาราชโยุโคสยามโพธิมันเทปโมธิตาชัยยะตาตาสุปันนาคนามาเทสิโนชโยปิพุทธัสสิริมาโตวะยังมารสะจปาปิมาโตะปาราชโยุโคส สยามโพธิมันเถปโมทิตาชัยยตาธานาคคนามเฮสินโนชัยโยปิพุทธาสิริมาโตวายังมารสซาจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชัยยตาธาสารัมภาคนามเฮสินโนช ยันโตโพธิยามมเลสักกายนังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชายาสุชายมังคะเลนปาราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรณพิเศเกสะพุทธานังอาคาปโต โบาโมทติีสุนคาตั้งสุมังคาลังสุปาพาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังครัมมจาริสุปาทาขีนังกามังวาจากามังปาธาขีนังปาธาขีนังมาโนกรมังปานิท เตปทาคินาปทาคินานิกาตวานาลาพันตาเทปทาคิเนเตอัตราทาสุขิตาวิรุณหาพุทธสาเสนาโรคาสุขิตาโหทัสหัสาเพหิยาติพิสุนันตูโพนโตเยเทวาอสมิงทา เนอธทิคาตาทิคายุกาสะทาโหนตุส ah ุขิตาโหนตุสพพะทาราขันตุสาภัสตานังราขันตุชินาสาสนังยากาจิปตานาเตสังสาเพปุเรนตุมโนราธายุตากาเลปวัสสันตุวัดสังวัสส วลากาโรคาจุปัฏฐาะเตสังนิวาเรนตุจัสพัฏทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยาธารทาง